Hi guys! Welcome to English for Fun with me, Teacher Frong. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษกับครูฟองนะคะ Today we will learn about S blends. S blends. วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องคำควบกล้ำตัว S นั่นเอง Are you ready? Let's go! S blends. S blends หรือคำควบกล้ำตัว S นั่นเอง And do you know what is the sound of S? เสียงของตัว S ก็คือ บางคนออกเสียงว่า s บางคนออกเสียงว่า s ในวันนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนออกเสียงตัว S เป็น S. Again, please. Very good. อักษรควบกล้ำตัวแรกของเรานะคะ แต่ละตัวอักษรออกเสียงว่า n n เอามารวมกันเราจะได้กลายเป็นเสียง sn sn sn. One more time. Sn ไม่สะนะคะ เราไม่อ่านว่าสะเนแค่ sn sn. Very good. เรามาดูเป็นคำกันเลยดีกว่า ถ้าใครอ่านได้อ่านนำครูไปเลยได้นะคะ sn a k sn a k snack snack แปลว่า ขนม Next one. S l รวมกันได้กลายเป็น sl sl ไม่สะนะคะ sl sl. Very good. เรามาดูเป็นคำกันค่ะ sl a p sl a p slap slap แปลว่า ตบหน้า Next one. อันนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ แต่ว่าพอเรามารวมกันแล้ว มันไม่ใช่ sk มันคือ sk sk ถ้าใครบอกว่า sk คงไม่มีใครพูดว่าอันนี้คือ ski นะคะ เราเรียกกันว่า ski เพราะฉะนั้นอันนี้ sk Sk แต่ว่ามันมีฝาแฝดนะสิ ฝาแฝดของตัว K ที่ออกเสียง K เหมือนกันก็คือ C เพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่า sk อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ sk โอเค one more time sk and sk เรามาดูเป็นคำกันดีกว่าค่ะ sk i n sk I n skin skin แปลว่าผิวหนังนั่นเอง Next one s t s t แต่พอมันมารวมกันแล้ว มันไม่ใช่ st มันคือ st st อันนี้คงไม่มีใครเรียกว่า steak นะคะ เราเรียกว่า steak steak เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ st st very good st e k st e k stick stick แปลว่า ไม้ด้ามไม้นะคะ Next one s p แต่พอมารวมกันแล้วมันไม่ใช่ sp มันคือ sp sp คงไม่มีใครเรียกอันนี้ว่าสปานะคะ มันคือ spa spa เพราะฉะนั้นคู่นี้อ่านว่า sp sp One more time sp Good job sp e n sp e n spin spin แปลว่าหมุนนั่นเอง Next one s w s w เอามารวมกันได้กลายเป็น sw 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 e m sw e m swim swim แปลว่าว่ายน้ำ Good job s m s m เอามารวมกันได้กลายเป็น sm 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 e l sm e l smell smell แปลว่า สูดดม Let's play a game.
เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ ในเกมของเรา You have 10 seconds. นักเรียนมีเวลาทั้งหมด 10 วินาทีในการคิดหาคำตอบนะคะ ครูจะมีคำมาให้และครูจะออกเสียงคำให้ค่ะ ให้นักเรียนลองเลือกตัวอักษรควบกล้ำตัวไหนที่คู่กับคำคำนั้น Are you ready? Let's go. Three, two, one, go. Skip. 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 Time's up. คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คู่นี้นั่นเอง คำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ Sk I skip แปลว่า ข้าม หรือกระโดดข้ามนั่นเอง Next one, sled. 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 Time's up. นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ Sl e d sled. Sled คือรถเลื่อนแบบนี้นะคะ Next one, smog. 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 Time's up. คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คู่นี้นะคะ แล้วคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ Sm o g smog แปลว่าหมอกควัน Snack. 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 Time's up. คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คู่นี้นะคะ แล้วคำนี้อ่านว่าอะไรนะ Sn a k snack แปลว่า ขนม Next one, spill. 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 คำตอบที่ถูกต้องก็คือ แล้วคำนี้อ่านว่า sp i l Spill spill แปลว่า หก น้ำหกนั่นเอง Swap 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 คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คู่นี้นะคะ แล้วคำนี้อ่านว่า swap swap swap. Good job, everyone. Well done for today. Good job, everyone. สำหรับวันนี้เรามีแค่นี้ค่ะ See you again next time. ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ Goodbye.